ของเราเลยครับ ตะไคร้ซอยครับ ใบมะกรูดครับเพราครับ
สวัสดีครับทำกับข้าวให้เมียกินพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาทำปลาทูผัดสมุนไพรกันครับ เมนูข้าวหมดหม้อมาอีกแล้ว ไปดูวิธีทำกันเลยครับ เราจะนำปลามาทอดก่อนนะครับ แกะเอาก้างออกเรียบร้อยแบบนี้นะครับ ตั้งกระทะให้ร้อนจัดเลยครับ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปครับ พอน้ำมันร้อนได้ที่ก็ใส่ปลาทูเลยครับ เอาด้านหนังลงนะครับ ให้เราใช้ไฟกลางๆค่อนไปแรงในการทอดเลยนะครับ ถ้าน้ำมันเยอะแบบนี้นะครับ ถ้าน้ำมันน้อยก็เบาไฟลงนะครับ กลับด้านนิดหน่อยนะครับ พอปลาทูเราสุกเหลืองดีอย่างนี้นะครับ ก็ตักพักได้เลยครับ เดี๋ยวเราไปผัดกันต่อเลยนะครับ เทน้ำมันออกครับ เหลือไว้นิดหน่อยครับ ใส่พริกที่เราตำไว้เลยนะครับ พริกหอมแดงกระเทียมครับ ตำหยาบๆครับ ผัดให้พอมีกลิ่นหอมนะครับ เราก็จะปรุงเลยนะครับ ใส่ซีอิ๊วขาวครับ ซอสหอยนางรมครับ น้ำตาลทรายครับ เติมน้ำเปล่าไปนิดหน่อยครับ ก็ให้เราใช้ไฟกลางค่อนไปแรงเลยนะครับ ช่วงนี้ก็ชิมรสให้ได้ตามต้องการนะครับ ชิมรสได้ตามต้องการแล้วก็ใส่ปลาทูของเราเลยครับ ตะไคร้ซอยครับ ข่าหั่นเต๋าครับ ใบมะกรูดครับ ปิดท้ายที่ใบกะเพราครับ น้ำก็จะแห้งพอดีนะครับ ก็ปิดแก๊สได้เลยครับ เมนูนี้รับรองนะครับ เปลืองข้าวแน่นอนครับ ปลาทูผัดสมุนไพรครับ เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันครับ ปลาทูผัดสมุนไพรครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ หอมน่าทานมากครับ รับรองความอร่อยเลยนะครับ เมนูนี้ หุงข้าวเยอะๆนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ ส่วนผสมก็มีปลาทูนึ่งนะครับ แกะเป็นซีกแบบนี้นะครับ เอาก้างออกให้เรียบร้อยครับ เราจะนำไปทอดก่อนนะครับ ต้องการให้กรอบทั้งชิ้นนะครับ ถ้าทอดเป็นตัวมันจะไม่กรอบทั้งชิ้นแบบนี้นะครับ ใบกะเพราครับ ใบมะกรูด ข่าหั่นเต๋าครับ ตะไคร้ซอย พริกกระเทียมหอมแดงครับตำรวมกันหยาบๆครับ ซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม น้ำตาลทรายครับ